เพราะใจ
อ่าเข้า
โดน ฝั่ง
ของห่วงถึงหา เตรียมใจทัน ตอนหน้าเล่นแบบเดิม
ก็จะรู้บ้างไหม
ก็ได้ ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่นอ่า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ไม่อยากเมีย จะตี ถ้าไม่อยากพี่จะ กา
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา
อืม
ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงาเงา
เหมือนกับเราพูดว่าอ่า เงาเงาอ่ะ
ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องทางเสือพาเพลินรายการต่อไปเลยนะครับ
ไม่ใช่เหงาเหงานะ ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
มู เจ๊ส่งมั่วซั่ว เออ คือหนา ไม่ กลับมาบ้านขอให้กลับมาเชม
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ เศรษฐังทะโทเศรษฐอุเปติฐานังผู้ให้สิ่งประเสริฐย่อมถึงฐานะที่ประเสริฐ
นานาเวอาทุนานาเนเจนาคนฉลาดในทุกเรื่องไม่พยายามทำประโยชน์ก็จะเรียนให้หมดที่สุดนะครับ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่สหรัฐอเมริกาครับมีการจัดงานเดินขบวนพาเหรดดอกกุหลาบประจำปีจัดขึ้นเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับเพื่อเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่แม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด
โอ้
สิบเก้า ในสหรัฐนั้นจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม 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 อืม
ทุกวันนี้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ และเสถียรภาพอันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี ข้อสำคัญ เราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบ ประกอบด้วยความคิดพิจารณาตามหลักวิชาเหตุผล และความถูกต้องเหมาะสม โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว